สวัสดีค่ะ
เรากลุ่ม
วันนี้กลุ่มเรากลุ่ม4และกลุ่ม5จะมาทดลองและอธิบายเรื่อง
แรงที่กระทำต่อลวดตัวนำขณะมีกระแสไฟฟ้าผ่านและลวดอยู่ในสนามแม่เหล็กค่ะ
ค่ะ วิธีทำ
วิธีทำนะคะ เราจะวางลวดตัวนำตรงนะคะ บนฐานรองรับ A และ B แล้วต่อกับหม้อแปลงโวลต์ต่ำนะคะ เข้ากับฐานรองรับนะคะ ดังที่เราต่อไว้นะคะ แล้วเราก็จะจัดลวดตัวนำตรงให้อยู่ระหว่างขั้วทั้งสองของแม่เหล็กรูปตัว U นะคะ และให้ลวดตัวนำตั้งฉากกับสนามแม่เหล็ก โดยให้ทิศของสนามแม่เหล็กนะคะ อยู่ในแนวดิ่ง แล้วก็เปิดสวิตช์หม้อแปลงโวลต์ต่ำนะคะ แล้วก็จะสังเกตได้จาก
ค่ะ โอเคของแกก่อน นะคะโดย ทิศทางของกระแส I ตรงนี้นะคะจะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกนะคะทำให้
ตรงนี้เป็นขั้วเหนือ ไอ้ตรงแท่งนี้นะคะเครื่องชั่งนี้เป็น
แม่เหล็ก แท่งแม่เหล็กตรงนี้ จะเป็นขั้วเหนือนะคะ ก็คือหลักของทิศทางสนามแม่เหล็กก็คือทิศทางสนามแม่เหล็กจะพุ่งออกจากขั้วเหนือนะคะ
เข้าหาขั้วใต้คืออันนี้
พุ่งออกจากขั้วเหนือเข้าหาขั้วใต้โดยสังเกตจากนิ้วดูนิ้วค่ะดูนิ้วนะคะอันนี้คือกระแสใช่ไหมคะ พุ่งไปทางทิศตะวันออกอันนี้คือขั้วเหนือ อันนี้คือขั้วเหนือใช่ไหมคะ ทิศทางของสนามแม่เหล็กคือจะพุ่งออกจากขั้วเหนือพุ่งขึ้นไปออกจากขั้วเหนือพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นแล้วดูนิ้วนี้นะนิ้วนี้นะคะดู
แกก็ทำของแก ด้านนี้
ทิศทางสนามแม่เหล็กนิ้วนี้นะคะ พุ่งขึ้นใช่ไหมคะพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น จะเข้าไปทางทิศใต้อย่างเงี้ยไปทาง
ที่เข้าหาขั้วใต้
เข้าไปหาขั้วใต้อย่างเงี้ยค่ะเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะค่ะ
แล้วก็มาพูด
ค่ะ แล้ว แหละพูดไม่เป็น
ค่ะพอมาดูอันแรกก่อนนะคะ อันทางด้านขั้วเหนือนะคะ ก็คือ จากกระแสไฟฟ้าไปทางด้านทิศตะวันออก แล้วก็อันนี้ก็คือสนามแม่เหล็กพุ่งขึ้นนะคะ จึงทำให้เกิดแรง F นะคะ ไปทางด้าน ซ้ายมือค่ะ ก็แล้วส่วนอีกอันนึงนะคะ ก็คือการทดลองอันที่สองก็คืออันนี้ก็คือทิศใต้ใช่ไหมคะ กระแสไฟฟ้าจะไปทางด้านทิศตะวันออก แล้วก็ ส่วนอันนี้นะคะ ก็คือสนามแม่เหล็กจะพุ่งเข้าหาขั้วใต้จึงทำให้เกิดแรง F ไปทางด้านขวามือค่ะ ก็จะทำให้ดูนะคะ ก็คือเราจะทดลองให้ดูว่า ให้สังเกตดูจากทั้งสองอันนี้นะคะ เดี๋ยวแกต้องถ่ายกว้างๆนะ
เออ
เดี๋ยวยัง
ดูดีเด้อดูเหล็กนะคะดูเหล็กนะคะ
ดู ที่เหล็กนี้นะคะสองอันนี้ มันจะไปตามแรง F ค่ะ เนี่ยค่ะ
ปิด เสร็จแล้วค่ะ สรุปนะ
ไม่
สรุปหน่อยแบบทิศทางของสนามแม่เหล็กคือจะพุ่งมาจากขั้วเหนือหรือจากขั้วใต้
พูดเลยแบบนั้นแหละตามนั้นแหละ
ยังไงอ่ะแล้วไงต่อแล้วต่อยัง ค่ะการทดลองของเราก็เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ